สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญในพระคัมภีร์นะครับ ผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในรายการที่เราได้จัดทำไปพี่น้องหลายท่านก็มีโอกาสที่จะโทรศัพท์มาคุยด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาว่าได้พระพรนะจากรายการนี้เราก็หวังยิ่งว่ารายการที่ holyzone ผลิตทุกรายการนะครับก็จะเป็นพระพรไปถึงพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนไทยในประเทศไทยหรือแม้แต่ว่าพี่น้องคนไทยในต่างแดนเอาละครับวันนี้ก็ยังมีคำสำคัญสำคัญนะครับมีให้กับพี่น้องนะครับคำว่าผู้กลาง พี่น้องครับผู้กลางนะครับความหมายก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับหมายถึงความหมายในพระคัมภีร์นะครับพี่น้องเป็นผู้ไกล่เกลี่ยสองฝ่ายที่หมางใจกันให้คืนดีกัน ครั้งที่อาดัมขัดขืนนะฮะพระเจ้าบาปของเขาทำให้ความสัมพันธ์นะหรือเรียกพันธภาพนะครับพี่น้องของเขากับพระเจ้าขาดสะบั้นลง ดังนั้น พันธะเดิมจึงตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องมีคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ผู้พยากรณ์ได้ในพันธสัญญาเดิมนะครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าและสื่อสารให้ผู้ฟังรับรู้ว่าพระเจ้ามีจริงส่วนปุโรหิตผู้ถวายสัตบูชาก็เป็นตัวแทนของมนุษย์ต่อพระพักตร์พระเจ้า ในตัวโมเสสมีทั้งสองบทบาทนี้นะฮะเขาจึงทำหน้าที่เป็นคนกลางนะครับของอิสราเอลได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าในยุคของโมเสสโมเสสดูเหมือนเป็นผู้กลางนะครับระหว่างชนชาติอิสราเอลกับพระเจ้าสังเกตไหมครับ โมเสสเองนะครับก็ต้องขึ้นไปนะครับบนภูเขาซีนายหรือได้รับนะครับนิมิตที่มาจากพระเจ้า รับคำพูดที่มาจากพระเจ้าก็ต้องมาพูดมาตักเตือนนะครับมาหนุนใจนะครับชนชาติอิสราเอลในยุคนั้น แม้ว่าโมเสสจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถเป็นคนกลางที่สมบูรณ์แบบระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ได้เพราะยังไงก็ตามโมเสสก็จะเป็นมนุษย์อยู่ดีนะครับเพราะตัวเขาเองก็มีวิสัยบาปเช่นคนทั่วไป มีแต่พระเยซูผู้เป็นทั้งมนุษย์นะฮะผู้ปราศจากบาปและเป็นพระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเป็นคนกลางที่สมบูรณ์แบบได้อย่างแท้จริง และได้ตั้งพันธสัญญาใหม่ขึ้นนี่คือใจความหลักของจดหมายฮิบรูนั่นเอง มีแต่ผู้เดียวถูกต้องไหมครับพี่น้องก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นผู้กลางนะครับระหว่างมนุษย์บาปอย่างเรานะครับกับพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์นะครับ ดูด้วยกันนะครับพี่น้องในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบสองนะฮะถ้าหากพี่น้องมีพระคำพระเจ้าก็เปิดตามไปนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สามสิบสองนะครับดูด้วยกันในข้อที่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ครั้นวันรุ่งขึ้นโมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าท่านทั้งหลายทำบาปอันใหญ่ยิ่งแต่บัดนี้เราจะขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าเห็นไหมครับชรอยเราจะทำการลบมลทินบาปของท่านได้ ดูเหมือนว่าโมเสสนะครับเป็นคนกลางระหว่าง ชนชาติอิสราเอลกับพระเจ้า เมื่อเขาเห็นคนอิสราเอลใช่ไหมครับในยุคนั้นเวลานั้นทำบาปกับพระเจ้า โมเสสก็บอกชนชาติของอิสราเอลว่าเขาเองจะขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้า ชรอยเราจะทำการลบมลทินแบบเราก็คือตัวโมเสสเองพูดง่ายๆว่าจะขึ้นไปวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้าที่จะยกโทษและให้อภัยต่อความผิดบาปที่ชนชาติอิสราเอลได้ก่อขึ้น ในข้อที่สามสิบเอ็ดกล่าวว่าโมเสสจึงกลับไปเฝ้าพระเจ้าทูลว่าโอ้พระเจ้าข้า ประชากรนี้ทำบาปอันใหญ่ยิ่ง เขาทำพระด้วยทองคำสำหรับตัวเองพี่น้องคงจำได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ ชนชาติอิสราเอลใช่ไหมครับ ได้หลอมใช่ไหมครับวัวทองคำขึ้นและนมัสการ ตรงนี้เล็งถึงอะไรครับพี่น้องบ่อยครั้งนะครับคริสเตียนเองก็ไม่ได้แตกต่างจากอิสราเอลในยุคพระคัมภีร์ มันมีเขาเรียกรากนะฮะรากของศาสนาเดิม ลัทธิเดิมที่ฝังอยู่ข้างใน อิสราเอลเองถึงแม้ว่าพระเจ้านะครับทรงนำออกจากอียิปต์พูดง่ายๆว่านะครับออกมาจากดินแดนทาสมาเป็นไทยนะครับแต่ความรู้สึกเดิมๆความเชื่อเดิมยังฝังอยู่นะพี่น้องมันแฝงออกมาจากอะไรครับการกระทำพอเขาจะหล่อรูปพระนะครับไม่ได้นึกถึงพระอื่นนะครับนึกถึงพระในอียิปต์ทันทีและหล่อเป็นวัวทองคำเกิดขึ้นนะฮะเป็นความบาปที่ยิ่งใหญ่เราต่างทราบว่าพระเจ้าเกลียดชังรูปเคารพมาก นะครับแต่ชนชาติอิสราเอลกลับนะครับนำรูปเคารพนะครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตเหมือนเดิม ในข้อที่สองว่าแต่บัดนี้ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษบาปของเขาโมเสสดูเหมือนเป็นผู้กลางพยายามวิงวอนต่อพระเจ้าเพราะตอนนั้นพระเจ้าเรียกแต่โมเสสอย่างเดียวถูกไหมฮะห้ามคนอื่นเข้าเลยใช่ไหมฮะเรียกแต่โมเสสเข้ามา และโมเสสเป็นเหมือนกับผู้กลางที่มีโอกาสที่สนทนานะครับพระคัมภีร์บันทึกว่า โมเสสได้สนทนากับพระเจ้าหมายแบบเรียกว่าหน้าต่อหน้านะครับพี่น้องมีโอกาสที่จะนะครับฟังพระวจนะของพระเจ้าฟังในสิ่งพระเจ้าพูดถึงชนชาติของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้คือชาวอิสราเอล ถ้าหากไม่ ถ้าหากไม่ขอพระองค์ทรงลบชื่อของข้าพระองค์ออกเสียจากทะเบียนที่พระองค์ทรงจดไว้โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ ด้วยความรักพี่น้องครับผู้นำที่ชื่อโมเสสยินดีที่ให้พระเจ้าลบชื่อเขาออกนะจากหนังสือที่บันทึกเลยนะครับจากทะเบียนที่พระองค์ทรงจดไว้ ยอมนะครับที่จะให้ลบชื่อเขาออกไป ขอเพียงแต่พระเจ้าทรงโปรดยกโทษและให้อภัยชนชาติอิสราเอลแม้พี่น้องครับนี่เป็นหัวใจของผู้นำนะ ถ้าเราเห็นถึงสภาพนะครับความรู้สึกของโมเสสตอนนั้นเนี่ยครับ เขาเองก็อยากจะแลกนะครับ จากสิ่งที่เขาควรจะได้รับนะจากมีชื่อในทะเบียนที่พระเจ้าได้จดไว้ เขายินดีที่จะแลก ขอเพียงแต่พระเจ้ายกโทษและให้อภัยชนชาติ อิสราเอลที่ได้ทำความผิดบาปต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ผมคิดว่าหัวใจนี้สำคัญมากสำหรับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันด้วยถูกไหมครับพี่น้อง เราเองพี่น้องครับต้องมีความรักมีการเสียสละ โมเสสเองนะครับในลักษณะของโมเสสในยุคของพระคัมภีร์ก็เหมือนกับพระเยซูเจ้าในยุคของพระคัมภีร์ใหม่ ที่ยอมเสียสละนะครับพระองค์ เพื่อให้ชนชาตินะครับทุกชนชาติหรือมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ได้รับความรอดได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้า มาดูด้วยกันพี่น้องครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้า เปิดด้วยกันนะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้า ในข้อที่สี่ ห้า หกกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับท่านทั้งหลายที่ภูเขานั้นจากท่ามกลางเพลินเพลิงหน้าต่อหน้าท่าน ครั้งนั้นข้าพเจ้ายืนอยู่ระหว่างพระเจ้ากับท่านทั้งหลายเห็นไหมครับ ดูเหมือนโมเสสนะครับกำลังที่จะพูดนะครับว่าเขานะครับยืนอยู่ระหว่างกลางระหว่างพระเจ้านะครับกับชนชาติอิสราเอลเพื่อจะประกาศพระวจนะของพระเจ้าแก่ทั้งหลาย พี่น้องคงจำได้พระเจ้าประทานบัญญัติสิบประการนะครับสิบข้อให้กับโมเสส ดูเหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมของพระเจ้าที่จะมาพูดคือเป็นคนกลางที่จะมาพูด และอธิบายถึงกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้าให้กับชนชาติอิสราเอล เพื่อจะประกาศพระวจนะของพระเจ้าแก่ทั้งหลายเพราะทั้งหลายกลัวเพลิงจึงไม่ได้ขึ้นไปบนภูเขาพระองค์ตรัสว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาสชัดเจนนะครับ ทุกวันนี้ เปรียบเสมือนพระเจ้ากำลังเตือนเราผ่านพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกัน คำว่าดินแดนทาสพี่น้องครับเหมือนเราเมื่อก่อนก็อยู่ภายใต้นะดินแดนทาสคืออยู่ภายใต้การครอบครองนะครับหรือการครอบงำของวิญญาณที่ชั่วร้าย การดำเนินชีวิตในทางลบนะครับในทางมืด แต่พระเจ้าเมตตาทรงนำเราออกมาสู่ความสว่าง พระเจ้ากำลังเตือนเราผ่านพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกันพี่น้องครับพระเจ้านำเราออกจากดินแดนทาสโดยกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้า เดี๋ยวนี้เวลาพี่น้องได้อ่านได้ศึกษาถึงพระวจนะพระเจ้าเปรียบเสมือนใช่ไหมครับเรากำลังอ่านนะครับถึงคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้า ผ่านองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งมีคำสอนได้บันทึกไว้พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ก็คือพระวาทะพระวาทะก็คือพระวจนะพระวจนะคือพระโอวาทก็คือ นี่ฮะพระคัมภีร์ที่เราอ่านทุกวันเป็นผู้กลางถูกต้องไหมครับเมื่อเราได้อ่านพระคำของพระเจ้า เป็นเหมือนกับผู้กลางระหว่างเรานะครับกับพระบิดาโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นสื่อกลางในการที่จะฟังคำสอนฟังคำตักเตือนนะครับที่มาจากพระเจ้า ในหนึ่งทิโมธีนะฮะบทที่สอง หนึ่งทิโมธีบทที่สองพี่น้องครับข้อที่ห้า ดูด้วยกันนะครับหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่ห้ากล่าวว่าด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ ผู้กลางในสภาพเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ลงมาในโลกนี้เพื่อที่เป็นผู้กลางระหว่างคนบาปอย่างเรากับ พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์เดี๋ยวนี้พี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่ามีเพียงผู้เดียวเท่านั้น ไม่ได้ยึดว่าเป็นโมเสสเป็นผู้กลางอีกเหมือนกับพันธสัญญาพันธสัญญาเดิมใช่ไหมครับแต่เป็นพันธสัญญาใหม่ที่ได้เกิดขึ้นโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยนี้พี่น้องครับเรามีผู้กลาง ทีนี้ผ่านผู้กลางคือมหาปุโรหิตก็คือองค์พระเยซูคริสต์ โดยเราพี่น้องครับไม่สามารถที่เข้าหาพระเจ้าได้เลยนะครับโดยความบาปที่เรามีอยู่โดยมนุษย์บาปธรรมชาติบาปที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้แต่โดยองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นผู้กลางระหว่างเรากับพระเจ้าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับได้ชำระนะถึงความผิดบาปของเราได้ปกคลุมเราไว้ใช่ไหมครับพระเจ้าเลยถือว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมที่สามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ผ่านผู้กลางผู้เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในพระธรรมฮีบรูสุดท้ายด้วยกันนะครับฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากล่าวว่าแต่พระเยซูนี้ ทรงดำรงตำแหน่งปุโรหิตตลอดกาลเห็นไหมครับ ปุโรหิตตลอดกาล คือไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผู้กลางมีผู้เดียวเท่านั้นนะครับเหมือนในยุคพระคัมภีร์ใช่ไหมฮะผู้กลางนะครับตอนที่สมัยอาโรนเองใช่ไหมครับ ปุโรหิตเป็นเหมือนผู้กลางเช่นเดียวกันในการที่จะนำใช่ไหมครับ คำอธิษฐานไปให้กับพระเจ้าสารภาพบาปให้กับประชาชนแต่เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในยุคของปุโรหิตที่เป็นมนุษย์ทั่วๆไปนั้นถูกยกเลิกไป กลายมาเป็นฮะ พระเยซูคริสต์ในตำแหน่งมหาปุโรหิตที่สามารถเป็นผู้กลางได้นะครับ เพราะพระองค์ทรงดำรงชีวิตอยู่เป็นนิจนั่นเองเราต้องขอบคุณพระเจ้าและสิ่งที่เราต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆนะพี่น้องในยุคปัจจุบันของเรา เราได้ถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตหลวงด้วยแม่ไม่ใช่เฉพาะตระกูลอาโรนเท่านั้นในยุคของพระคัมภีร์เดิมแต่เราเป็นปุโรหิตหลวงถูกแต่งตั้ง ในวิหารเราถูกสร้างเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้มันลึกซึ้งมากพี่น้องครับด้วยนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีพี่น้องครับในทุกวันนี้นะครับหน้าที่ตำแหน่งเรานะพี่น้องครับในอีกมิติหนึ่งฝ่ายวิญญาณเราเป็นปุโรหิตเราสามารถที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าสารภาพบาปด้วยตัวเราเองไม่ต้องผ่านปุโรหิตที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเหมือนยุคของพระคัมภีร์เดิมแต่เราสามารถ ใช้นะครับชีวิตของเรานะครับในฐานะเป็นปุโรหิตหลวงเข้าเฝ้าพระเจ้าแต่ต้องลงท้ายในพระนามพระเยซูคริสต์เห็นไหมครับเราไม่สามารถที่อธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าในนามของเราเองได้แต่ต้องลงท้ายด้วยในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในข้อที่ยี่สิบห้าด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงสามารถเป็นนิจที่จะช่วยคนทั้งปวงที่ได้เข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นให้ได้รับความรอดเพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจเพื่อช่วยทูลขอพระกรุณาให้คนเหล่านั้นขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ เราขอบคุณที่เรามีพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นผู้กลางเป็นนิจระหว่างเรากับพระเจ้า ทุกวันนี้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าก็จริงพี่น้องครับในฐานะเป็นปุโรหิตหลวงเรามีโอกาสที่จะใช้นะครับคำอธิษฐานคำวิงวอนต่อพระเจ้าแต่ก็ต้องลงท้ายในพระนามพระเยซูคริสต์เพราะเป็นผู้กลางเพียงผู้เดียวนะครับนามเดียวเท่านั้นนะครับ ในทั่วใต้ฟ้านี้นะครับที่พระบิดารับรองเพราะนั้นอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเรามีผู้กลางที่ดีเลิศนะครับ ใช้เวลาสิครับพี่น้องในการศึกษาพระคำของพระเจ้าใช้เวลาสิครับในการสารภาพถึงความผิดบาปที่ทำลงไปเรามีผู้กลางที่สามารถนะครับเข้าใจในการดำเนินชีวิตของเรา และเป็นผู้กลางที่ทรงพระชนอยู่ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า กลับมาพบกับผมนะครับในคำต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ